ครับตอนนี้อยู่หาดบางแสน มาเบิ่งน้ำทะเลพี่น้องเขาบอกว่าน้ำทะเลสีเขียว เป็นยังไงครับไป นี่ครับหาดพี่น้อง สะอาดแน่อยู่เด้ครับหาดบางแสน บ่มีพวกไปขามาขายของคือแต่ก่อนครับ
เขียวเหลืองๆไว้พ่อ
เป็นไงน้ำสีอะไร
สีเขียวปลาตายปลา
เขียว เดี๋ยว ไปเบิ่งกันพี่น้อง
ปลาไปเบิ้งไปเบิ้ง
น้ำสีเขียว
ว้ายเขียวเหลืองไว้
เขียวเป็นชาเขียวเลยป่ะ
นู่นดูดิเขียวมาก
ไหน
เขียวของจริง
โอ้โหพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยปลาตาย
ปลาขึ้นมาตายเพียบเลย คืออ่ามันเป็นอ่า
มีปลาหมึกด้วย มีปูด้วย
น้ำสี ปรากฏการณ์ในคัตตอนนะครับ เนี่ยพี่น้อง น้ำมันสี สีเขียวๆไหม เป็นชาเขียวอ่อนๆครับผมสีเขียวอ่อนๆ ครับ บรรยากาศอยู่บางแสนพี่น้อง ทะเลเล่นไม่ได้ น้ำไม่สวย
มีปลาหมึกเข้ามาตาย
ปลาอะไร
มีปลาหมึกเข้ามาตายด้วยเนี่ย
ไหน มีปลาหมึกขึ้นมาตายด้วย
เนี่ยมีปู
เดี๋ยว โอ้โห
มีปูด้วย
เนี่ยพี่น้อง
นี่มีปลา มีปู มีปลา ปลาหมึกตายอุ้ยปูม้า
ปลาหมึกปลาหมึก
พ่อปูม้านะนี่
ตายแล้ว ปูก็ขึ้นมาตาย ครับพี่น้องเบิ่งชายหาดกันครับ เป็นยังไงปรากฏการณ์น้ำสีเขียวพนว่านี่ครับปลาหมึกก็ลอยขึ้นมาตาย เป็นจังไหนครับ ปลาหมึกครับลอยขึ้นมาตาย ปูก็ลอยขึ้นมาตาย สัตว์น้ำครับปลาตัวน้อยก็ตายครับ จักเป็นหยังครับพี่น้อง อันนี้ปลาหยังน่าจะเป็นปลาแดงบ่ ครับ ลอยขึ้นมา เบิ่งครับนี่พวกปลาตัวน้อยพวกปูตัวน้อย คุณครับอิหยังนี่ อันนี้ตัวอะไร
ใครรู้ไหมนะ
อันนี้คือแมงดาทะเลนะครับ
นู่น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 
อันนี้มันขึ้นมามันยังไม่ตายมั้งเนี่ย อันนี้คือยังไม่ตาย อันนี้แมงดาทะเล
หนูลองเอาเท้าเขี่ยมัน เฮ้ย แมงดาทะเล
ครับ แมงดาทะเลครับ ลอยขึ้นมาตายคือกันครับ จักเป็นอีหยังครับ สัตว์น้ำเล็กน้อยทยอยตายเยอะแยะเลย เบิ่งครับพี่น้อง ปู ปูตัวใหญ่ก็ตายครับ ปู ปูไข่ตัวงาม เสียดายครับ ลอยขึ้นมาตาย เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง อันนี้อยู่ทะเลบางแสน ปูก็ขึ้นมาตาย สัตว์น้ำตายเยอะแยะเลยครับ ไม่ทราบสาเหตุอะไร ดูน้ำทะเลครับน้ำทะเล
หาดบางแสนเลย
เบิ้งครับเบิ้งสีน้ำทะเล ทะเลสีสีเขียว <laughs> ทะเลใบเตย ทะเลชาเขียว ปรากฏการณ์ ของไอ้ทางธรรมชาติครับพี่น้อง อ่า น้ำกาซีอาทิเสียแล้วครับจังไอ้ปูปลาตัวนี้หน่อยมันตาย ครับ ครับยางเบิ่งต่อไปพี่น้อง ปลาเล็กปลาน้อยก็ลอยเกลื่อนกาล เอียงเนาะสากเอียงบ่นี่ กั้ง สัตว์น้ำพวกปิ้งกุ้งหอยปูปลา นะครับ
ไอ้พวกเราก็
อันนี้น้ำกำลังขึ้นแล้วครับ
มี ปลาด้วย
อันนี้จักว่าปลาอิหยังครับพี่น้อง ปลาอิหยังบุ หลายผลแล้วครับ เนี่ย แต่ว่าหาดของเพิ่นนี่ก็สะอาดเลยเด้อครับพี่น้องบ่มีพ่อค้าแม่ค้ามาขาย เป็นระเบียบเรียบร้อยแต่บ่นั่งหาเอาเองครับ ไปสิมาก็เอา เก้าอี้มานั่งเอาสากมาเอง ตอนนี้แต่ก่อนที่มีอ่าเต็นท์เตียงของกรมของ ผู้ปกเอ่อ ไม่เซาซุมื้อนี้เพิ่นก็บ่เห็นแล้วครับ เพิ่นจัดระเบียบใหม่อะครับทางริมทะเล โอ้นี่ครับแมงกะพรุน แมงกะพรุนก็ ขึ้นมาตายกัน โอ้
แมงกะพรุนยักษ์แมงกะพรุนยักษ์
เบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเด้อมีอีกตัวหนึ่งครับพี่ นี่ครับ โตบักใหญ่หนึ่งแมงกะพรุน โอ้น่ะ ขึ้นมาตายแล้วครับนี่ เป็นอย่างนั้นครับไก่ระบบทะเลเป็นจังไดเนาะครับนี่ แมงกะพรุนก็ว่าไอ้ทนทนก็ยัง หงายบางงางครับพี่น้อง เดี๋ยวยางเบิ่งอีกครับเรื่อยๆ เบิ่งครับปลาลินหมาก็มีครับ ปลาลินหมาพี่น้อง นี่ บักที่ว่าแข็งแรงเติบนะครับก็ยังบ่รอด ปลาเล็กปลาน้อย แล้วปลายังครับมันจะปลาดุกปลาคอครับปลาเข็งชาวบ้าน ปลาตัวนี้หน่อย เดี๋ยวยางเลาะไปเรื่อยๆครับตามริมหาด นี่ครับปลาลินหมาตัวน้อย ปลาลิ้นหมาตัวเล็ก เบิ่งครับ
อะไรนี่
ปลายังบุนี่
ยัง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 พุ่นบ่
อันนี้ก็นอนปลางานกันครับ
แมงกะพรุนแมงกะพรุน
อันนี้ก็เป็นสากแมงกะพรุนครับ สากแมงกะพรุน โอ้หลายพี่น้องหลาย ปัญหาจากน้ำทะเลเปลี่ยนสีนะครับ วันนี้ก็คืนล่มก็แห้งเติบครับ คืนล่มแห้งเติบ เดี๋ยวยางรอไปอีกทีเลยครับ กับทะเลบางแสนน้ำใสเมื่อใดกลับมาเที่ยวกันเด้อครับ ครับ เป็นจังไดครับพี่น้องพายางเลาะทะเล กุ้งหอยปูปลาก็ขึ้นมาไต โอ้ยจะแม่นเนาะ อันจังไหนพี่น้องก็ฝากติดตามด้วยเด้อครับ บังอีหลี Channel ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เฮ็ดคลิปสร้างสรรค์ขึ้นมาเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ